คุณเป็นประธานนโยบายข้าวแห่งประเทศไทยคุณต้องรับรู้ รู้ไหมข้าว 4,000 บาท เป็นประธานนโยบายยางแห่งชาติ อีกกี่ปีอีกกี่สิบปี20 ปี ก็ยังอยู่ในความทรงจำของพี่น้องประชาชน คุณบอกให้ประชาชนให้ชาวสวนยางไปขายที่ดาวอังคาร มันเป็นวาทกรรมที่จำไว้ใส่ใจ ของคนสวนยางตลอดชีวิต พูดได้ยังไง วันนี้ ระบายยางในสต็อกทั้งหมด ผมจะบอกให้ คุณบอกว่าไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน ขายยางให้บริษัท North East Rubber จำกัดมหาชน อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ บริษัทนี้เตรียมตัว ที่จะเข้า ซื้อยางของการยางแห่งประเทศไทย เตรียมตัวมาอย่างดี ขายหุ้นกู้ 6% แล้วก็เข้าโครงการเยียวยา นักธุรกิจโรงงานผู้ผลิตยาง โครงการโควิดนะครับ 20,000 ล้านกระทรวงเกษตร เข้าโครงการด้วย ขายหุ้นด้วยเพื่ออะไรครับ เพื่อจะเข้าประมูลยางล็อตนี้ไงครับ ประธานนโยบายยางอนุมัติครับคือประยุทธ์จันทร์โอชาอนุมัติ เสร็จแล้วก็ไปเข้าครม.โดยที่มีประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานที่ประชุมอีก อนุมัติให้ตัวเองครับ วันที่3พฤศจิกายน ขอสไลด์ครับครม.อนุมัติเห็นชอบให้การยางแห่งประเทศไทยเร่งระบายสต็อกยางโดยคำนึงถึง ระยะเวลา ที่เหมาะสมนะครับระดับราคาจำหน่ายที่เหมาะสมและที่สำคัญที่สุด การระบายยางขายยาง จะต้องเป็นประโยชน์สูงสุด ของรัฐบาล ท่านประธานครับ เมื่อครม.อนุมัติให้ รีบไปขายยางการยางแห่งประเทศไทยได้แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารสต็อกยาง กรรมการสต็อกยางเพื่อดำเนินการตรวจสอบปริมาณยาง ดูแลคุณภาพยางสำรวจปรากฏว่ามียางอยู่ในสต็อกเหลืออยู่ 104,763 ตัน คิดเป็นเงินอยู่ 177 ล้านบาท เฉลี่ยกิโลกรัมละ 37.01 บาท ท่านประธานที่เคารพครับ อันนี้แหละครับ คือต้นเหตุที่ว่าคณะกรรมการ คณะกรรมการบริหารสต็อกยางเนี่ย ได้ไปสำรวจยาง แล้วก็ประเมินราคาของตัวเอง อยู่ที่ 37 บาท คือยางเนี่ยนะครับ มี2โครงการ โครงการแรกรัฐบาลเก่า โครงการใหม่คือรัฐบาลนี้ ขายไปแล้วเหลืออยู่แสนกว่าตัน ปรากฏว่าไปคำนวณราคาที่ 37 บาท นี่แหละครับคือต้นเหตุ ของการคอร์รัปชัน วันนี้โกดังต้องรับผิดชอบไม่ให้ยางเสื่อมสภาพนะครับ มีบริษัทประกัน ซื้อเข้า 60 บาท ปรากฏว่ายางเหลือราคา 37 บาท ใครรับผิดชอบครับ โกดังรับผิดชอบ หรือบริษัทประกันรับผิดชอบ ถ้าทั้งสองหน่วยงานนี้ไม่รับผิดชอบ คณะกรรมการประเมิน คือกยท.ต้องรับผิดชอบ ต้องมีคนรับผิดชอบในความเสียหายอันนี้ เดือนมีนาคม 2564 การยางแห่งประเทศไทย จ้างบริษัทอิสระครับ มาประเมินอีกรอบหนึ่งครับ บริษัทอิสระคือบริษัท Intertech Testing Service Sale ประเทศไทยจำกัด อันนี้ก็ไปสำรวจตรวจสอบยางปรากฏว่ามีปริมาณยางเท่ากับที่การยางได้สำรวจไว้ แต่ว่าไปประเมินมูลค่ายางอยู่ที่ราคา 33 บาท 1 สตางค์ ทั้งการยางทั้งบริษัท ไปประเมินนี้ เอาหลักการอะไรมาประเมินครับ เอาหลักการอะไรมาประเมิน คุณภาพของยางว่ามันเสื่อมลงไปเท่านี้ ท่านประธานครับ วันที่ 8 เมษายน คณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย มีมติเห็นชอบกำหนดคุณสมบัติราคาหลักเกณฑ์นะครับ เพื่อที่จะขายยางในสต็อกแสนกว่าตันนี้นะครับ โดยนะครับ คละคุณภาพ และโกดัง นี่แหละครับ มาอีกช็อตหนึ่งคือการทุจริตคอร์รัปชัน พอวันที่8เสร็จก็ประกาศวันที่9มติของการยางออกแล้วก็ประกาศ ครับ ท่านรู้ไหมครับค่าใช้จ่ายในการบริหารโครงการยาง2โครงการนี้นะครับใช้เงินอยู่ 32,000 ล้าน แล้วก็เงินกองทุนที่เก็บค่าเซฟอีก900กว่าล้านท่านประธานครับเงิน 30,000 กว่าล้าน ที่ใช้ไปเพื่อดูแลพี่น้องเกษตรกร วันนี้ คณะ บุคคลเหล่านี้ สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง บริษัทที่จ้างมา ประเมิน คุณภาพยางนะครับขอสไลด์ครับ นี่ครับ อยู่ประชาชื่นนี่ครับ เขาไม่ได้ระบุเลยว่ารับตรวจสอบคุณภาพยางไม่มีครับ มีข้าวมี มันสำปะหลังมีพืชหลายตัวครับ แต่ไม่ได้รับตรวจสอบคุณภาพยางครับ จะต้องไปตอบที่ปปช.นะครับ ทั้งกรรมการบริหารสต็อกยาง แล้วก็บริษัทประเมินคุณเอาหลักการอะไรมาประเมิน ครับขอสไลด์ต่อครับ นี่ครับ การขายยางในอดีตที่ผ่านมา มีหลักการนะครับว่า ยางอาจจะเสื่อมคุณภาพเนี่ยอย่างไร มันเสื่อมมากหรอกครับเพราะเก็บไว้อย่างดีครับ นี่คือหลักการไม่เอาหลักการนี้มาใช้ครับ นี่แหละครับคือการที่จะหลบเลี่ยงแล้วก็ขายในราคาถูกท่านประธานที่เคารพครับ สไลด์ต่อไปครับ นี่ครับโฉมหน้าบุคคลเหล่านี้ คือ บอร์ดการยางแห่งประเทศไทย ครับ ผมอยากจะพูดว่านามสกุลอะไรบ้าง บอร์ดการยางแห่งประเทศไทย ได้ คัดเลือก ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยสไลด์ต่อไปครับ นายคนนี้ครับ อยู่ในการยางมา5 ปีครับในตำแหน่ง รองผู้ว่าการการยาง เป็นหน่วยกล้าตายครับ หน่วยกล้าตาย มาแล้วคุ้นเคยรู้ช่องทางผมอาสาเอง เสนอครม.แต่งตั้ง14 กรกฎาคม 63 อยู่มา8 เดือน ขายยางครับ ท่านประธานครับ
ท่านประธานประท้วงครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ กับผมชัยชนะเดชเดโชครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ จากนครศรีธรรมราช ขอผู้อภิปราย ในข้อ 69 ครับ นำภาพคนภายนอกเข้ามาแสดงในที่ประชุมแห่งนี้ จะใส่ร้ายป้ายสี ทำให้เขาได้รับความเสียหายครับท่านประธานครับ ได้โปรดให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ก็ มันคงจะเกี่ยวข้องกับการ บริหาร ราชการของกระทรวงเกษตร นะครับผมยังฟังอยู่ก็ยัง พอจะ อนุญาตให้พูดต่อได้นะครับเพียงแต่โยง
ครับแต่ว่าขอเรื่องรูปภาพนิดหนึ่งครับท่านประธานครับ
ภาพก็ไม่เป็นไรครับเป็นบอร์ดภาพบอร์ดธรรมดาครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับท่านประธานครับ คณะกรรมการบริหารสต็อกยางที่ บอร์ดการยางได้ตั้งขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เมินราคายางอยู่ที่37 บาท 1 สตางค์บริษัทอินเตอร์เทค ประเมิน33 บาท 91 สตางค์ ได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้ เขาเรียกว่าได้ราคาอ้างอิง ท่านประธานครับประกาศ ให้ผู้สนใจ เข้ามานะครับยื่นเสนอ ซื้อยางแผ่นลมควัน ก้อนอัดแท่งนะครับแล้วก็ยาง SCR และยางอื่น แบบคละคุณภาพคละโกดัง17โกดัง 140,000 ตัน ท่านประธานครับคุณสมบัติผู้เข้าร่วม นะครับ เป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยก็ว่าไปนะครับแล้วก็ ผู้ที่ยื่นข้อเสนอนะครับ ก็ต้อง เป็นบริษัทที่มีโรงงานผลิตเอาต่อครับไอ้สไลด์ครับแปรรูป ขอเลื่อนสไลด์ครับ กลับไปครับกลับไป ครับ ข้อ 1.3 เป็นบริษัทที่มีโรงงานผลิตแปรรูปยาง SCR 20 ได้มีปริมาณการผลิตในปี 63 มากกว่า 200,000 ตันนี่ครับ ล็อกสเปคครับ ล็อกสเปคครับ ใครจะเข้าได้ครับ บริษัทเล็กบริษัทน้อยอยากจะมาซื้อยางซื้อไม่ได้ครับ จะต้อง มีการผลิตถึง 200,000 ตัน แล้วใครจะเข้าได้ครับเขียนแบบนี้ นะครับและไม่เคยผิดสัญญานะครับหลักเกณฑ์ต่างๆไม่เป็นไรครับ แล้วจะต้องชำระเงินในวันทำสัญญา 30% เกือบพันล้านนะครับเดี๋ยวคอยดู เปิดให้ยื่นประมูลถึงวันที่ 20 นะครับและทำสัญญาในวันที่ 22 ไปจนถึงวันที่ 30 ท่านประธานครับ เงินขนาดนี้นะครับ ให้โอกาสให้เวลาน้อยมาก ไม่เป็นไรครับ สไลด์ต่อไปครับ นี่ครับยาง ไปแอบถ่ายครับ สไลด์ต่อไปครับ มันเสื่อมคุณภาพตรงไหน มันเสื่อมคุณภาพมากตรงไหนยางนี้ ถึงจะมีเชื้อรานิดหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะเสื่อมคุณภาพลงไปถึง เท่าตัวไม่ใช่ครับ
ท่านพิเชษครับมัน เกี่ยวข้องกับ รัฐมนตรีตรงไหนจะ เข้าประเด็นด้วยนะครับเพราะตรงนี้มันเรื่องของบอร์ดการยางอยู่นะครับเชิญ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีเป็นประธานนโยบายยางแห่งชาติ
เชิญต่อโอเคครับ
นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ สไลด์ต่อไป นี่ครับ ในโกดัง17โกดังเนี่ย มันมียางที่มีคุณภาพดีถึง 96% ยางแท่งเนี่ย ถึงแค่ 3% ยางอื่นๆแค่ 0.28% คุณจะมาขายค่าโกดังยังไง ขายไม่ได้ครับท่านประธาน ขายไม่ได้เอาไปขายครับ ทั้งที่ราคาตลาดกลาง ของประเทศไทยอยู่ที่66 บาท 3 สตางค์ คุณเอาไปขาย37 บาท 27 สตางค์แล้วใครจะไปตอบสอบสวนท่านครับ ต้องปปช.อย่างเดียวครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ต่อไปครับ นี่ครับ การซื้อยางจากรัฐบาล ที่ผ่านมา ไม่เคยซื้อในราคา ต่ำกว่า68 บาทเฉลี่ย68 บาทครับสุดท้าย ทุกครั้งไม่ว่าบริษัทไหนเข้ามาซื้อแบบไหน บริษัทนอตอีทก็เคยซื้อครับ ที่ราคา69 บาท วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ขายยางแค่37 บาท มันต้องมี ไม่ผิดไม่ได้ครับมันจะต้องมีความผิดท่านประธานครับต่อไปครับ ที่ผ่านมานะครับ อย่างน้อย65 บาท แล้วแสนตันเนี่ยคุณมาขาย37 บาทนี่คือความผิดปกติ ท่านประธานครับต่อไปครับ รัฐบาลเสียหายทันทีครับ 3,041 ล้านบาท
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ครับมีผู้ประท้วงครับ
ครับ ท่านประธานประท้วงครับ ครับผมนายครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 4 พรรคประชาธิปัตย์ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงผู้อภิปรายข้อ 69 ครับ การอภิปรายเรียนซ้ำซากแล้วก็ฟุ่มเฟือยครับผมรู้สึกเหมือนท่านประธานนะครับฟังมานานฮะเรื่องความเคารพท่านพิเชษฐ์ท่านเป็นผู้อาวุโสนะฮะก็ฟังท่านมาตลอดแต่เนื้อหาที่ท่านปลายเนี่ยนะครับท่านก็เป็นนักอภิปรายท่านก็ทราบอยู่ว่าคนฟังไม่รู้เรื่องครับเหมือนท่านประธานนะครับตอนนี้ผมฟังมาตั้งนานยังจับประเด็นไม่ได้เลยฮะขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับฟุ่มเฟือยแล้วก็ซ้ำซากวกวนครับท่านประธานครับฟังแล้วงงครับเพื่อนผมอยู่ในสภาเนี่ยนั่งกันอยู่ 7-8 คนก็งงครับท่านอภิปรายเรื่องอะไรฮะ
เข้าใจ เข้าใจครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ
ผมยังฟังรู้เรื่องอยู่ครับไม่เป็นไรครับเชิญต่อครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ การขายยางของรัฐที่ผ่านมานะครับ ไม่เคยขายคละคุณภาพเลย ท่านประธานครับ หลักเกณฑ์สัญญาชัดเจนทุกสัญญาไปเปิดดูได้การประมูลต้องเทียบราคาครับ ต้องเทียบราคา วันนี้มีผู้เสนอซื้อเจ้าเดียวครับด้วยล็อกสเปคเข้ายากเข้าไม่ได้ต้องหาเงินพันล้านภายใน1วันนะครับให้เขามาทำสัญญา5วันก็หาไม่ได้พันล้าน ท่านประธานที่เคารพครับ การซื้อยาง ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าคุณจะซื้อเจ้าเดียวเนี่ยรายเดียวเนี่ยคุณต้องซื้อในราคานำตลาด ตลาดราคา60บาทคุณต้องซื้อ61บาทรัฐไม่เสียหาย นี่ราคาตลาด65บาทคุณเอามา ขาย37บาท ผิดครับ ผมคนหนึ่งที่จะติดตามนะครับ แล้วเร่งให้ออกยางภายใน1เดือน วันนี้ออกหมดแล้วครับ ให้ออกยาง ให้เสร็จสิ้นภายในวันที่31พฤษภาคมมิถุนากรกฎาสิงหาสบายใจสบายใจครับโอ้เงียบเงียบเชียบพวกเรานี่เก่งจริงๆพวกเรานี่ยอดเยี่ยมนะครับไม่มีใครทักท้วงเลย ก็สบายได้3เดือนครับจากนี้ไป เวรกรรมที่ท่านทำไว้มันก็จะตอบสนองท่านประธานที่เคารพครับ เดือนสิงหาเนี่ยนะครับ ที่ท่านขายยางอยู่เนี่ย เดือนเมษา ตลอดทั้งเดือนครับเฉลี่ยราคา68บาทครับ แล้วท่านไปขาย31 37บาทได้ยังไง ทั้งที่การยางแห่งประเทศไทยเป็นผู้ประกาศราคาทุกวันทุกวันทุกวันครับวันนี้ยางราคาเท่าไหร่วันนี้ยางราคาเท่าไหร่ตลาดกลางหาดใหญ่เท่าไหร่ตลาดกลางนู่นนี่นั่นเท่าไหร่ ประกาศทุกวันครับแต่เวลาขาย37บาทถ้าเอาไปขายตลาดกลางแย่งกันหัวแตกเลยครับ ยางแท่ง ลมควันแท่งนี่นะครับเอาไปโยน ในตลาดนะครับ แค่ราคา50 บาทแย่งกันหัวแตกเลยครับ อันนี้มาแอบขายได้ไงครับขายโดยที่ไม่แจ้ง ราคาต่อคณะรัฐมนตรีนะครับ จริงๆแล้วก่อนทำสัญญา1 วัน ประชุมครม.คุณต้องแจ้งแล้วเราจะขายยาง ราคาเท่านี้ครับ ให้ทำสัญญาไหมพอใจไหมพอใจก็ให้ทำสัญญาไม่มีครับ ทำสัญญาเสร็จออกยางเสร็จพฤษภา31พฤษภาออกยางเสร็จเรียบร้อย ผมไปค้นมติครม.ไม่มีเลยครับมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่นำการขายยางล็อตนี้เข้าครม.เพื่อรับทราบเลยครับ ได้เงินมาแค่ 3,000 กว่าล้าน จะต้องไปใช้หนี้ธ.ก.ส.อีก กี่หมื่นล้าน ไม่บอกครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราให้ยุบสภาเราให้รัฐบาลใหม่มาแล้วค่อยแจ้งหรือเปล่า ต้องแจ้งสิครับเดี๋ยวตั้งงบประมาณปี65จ่าย66ก็ต้องตั้งไปใช้คืนนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ เอาละสรุป ไม่ยืดยาวไม่เยินเยอะ สไลด์ครับ การขายยาง17ก็ยางคละคุณภาพ ผิดพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้าง260มาตรา8การจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุหน่วยงานของรัฐ ต้องก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หน่วยงานของรัฐและต้องสอดคล้องกับหลักการ คุ้มค่าโปร่งใสตรวจสอบได้ ปิดบังซ่อนเร้น นะครับ คนที่จะตรวจสอบกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงนั้นก็คือปปช. ท่านประธานที่เคารพครับ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อันนี้ท่านประยุทธ์นะฮะ ประธานนโยบายยางเนี่ยกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ตามกฎหมายอาญามาตรา 157 ในฐานะที่ไม่ยับยั้ง ความเสียหาย ปล่อยปละละเลย การปฏิบัติหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติของปปช.มาตรา 123/1 ท่านประธานครับ ผิดพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทยมาตรา 35 การดำเนินการกิจการของการยางแห่งประเทศไทยให้คำนึงถึงประโยชน์ของรัฐและประชาชน 3,000 กว่าล้านทันทีรัฐเสียหายแต่ประชาชนเสียหาย กิโลละ10 บาท10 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 บาท 6 เดือนมาแล้วครับกี่เดือนครับ เมษาพฤษภากรกฎาสิงหา4 เดือนแล้ว ราคายาง50 กว่าบาทครับ มันทำให้ราคายางขึ้นตรงไหนครับล้างสต็อกแบบท่านเนี่ย ประชาชนเสียหายนะครับ วันนี้จะต้องคูณค่าเสียหายของประชาชนด้วยไม่ใช่ของรัฐอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย พระราชบัญญัติการยางเนี่ยที่ผมร่างที่ผมเป็นกรรมาธิการมาเองเนี่ย เขาบอกว่าต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของรัฐและประชาชน มาตรา 35 ผิดครับ แล้วก็ผิดพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ คือพระราชบัญญัติหัวประมูล มาตรา 4 มาตรา 7 มาตรา 8 มาตรา 9 มาตรา 10 มาตรา 11 มาตรา 12 เดี๋ยวติดตามไปดูครับ ประธานที่เคารพครับผมพูดสั้นๆ สิ่งเหล่านี้ คือความเสียหายของประเทศชาติ ในฐานะ ประธานนโยบายแห่งนโยบายการยางแห่งชาติประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารประเทศบอกว่าไม่มีคอร์รัปชัน ท่านประธานครับไม่รับรู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมก็จนใจนะครับสรุปว่า ภัยร้ายแรงต่อความมั่นคงของชาติ ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตหัวหน้าคณะปฏิวัติ ยึดอำนาจจากประชาชน ท่านประธานครับ รับปากว่าจะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน ขอเวลาอีกไม่นาน เวลานี้7 ปีแล้วนะครับได้พิสูจน์เราเห็นแล้วว่าภัยที่เป็นอันตรายต่อคนไทยครับ ก็ ตัวพลเอกประยุทธ์ คือท่าน ตอบ การไม่ไว้วางใจมาหลายรอบแล้วนิ่งเฉย เหมือนที่เขา ว่ากันนะครับ เขาว่านะครับเล่าเรื่อง พอดีว่า มีควายมันหลงไปอยู่ในทำเนียบตัวนึง ปรากฏว่า จับไม่ได้ครับ ต้องรีบจับกัน ท้ายเนี่ยวันนี้ยังจับไม่ได้ครับหลงไปในสภาหลงเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลวันนี้พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายครับ ขืนคนไทยทุกคนปล่อยให้สถานการณ์ของประเทศเป็นอย่างนี้ เราจะทำยังไงกันเราจะอยู่กันยังไง ไม่รู้จะเอาอะไรมากินแล้วทิ้งก็เจ๊งแล้ว วัคซีนวันนี้ บางครอบครัวก็รออยู่นะครับบางครอบครัวที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่มี เส้นไม่มีสายก็รออยู่ ยังรออยู่ นะครับก็ตอบไปตอบมา ก็ยังไม่มีคำตอบดังนั้นเนี่ยนะครับ ทางรอดของประเทศนะครับเอาตัวปัญหานี้ออกไปคือประยุทธ์จันทร์โอชาต้องออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พี่น้องประชาชน โอกาสเดียวที่จะเอาประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งก็คือวันเสาร์นี้ 10 โมงหมด ไปบอกสสของท่านนะครับ ไปเป็นสสเลย ไปบอกว่าอยากเอาประยุทธ์ออกไม่อยากประท้วงไม่อยากโดนแก๊สน้ำตาไม่อยากโยนกระสุนยาง แต่อยากมาบอกสสว่าให้ยกมือไม่เอาประยุทธ์ แค่นี้แหละครับ ความเปลี่ยนแปลงความหวังของประเทศก็จะกลับคืนมา ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับเชิญท่าน